อีก 10 นาที4โมงเย็นร้านเปิดก็มายืนรอต่อคิวสั่งกันแล้วล่ะครับก๋วยจั๊บเจ๊โหงวงเวียน
คน
22 ถนนไมตรีจิตจะบอกว่านี่คือหนึ่งในร้านก๋วยจั๊บในตำนานก็ไม่ผิดหรอกครับ
ถนน
เพราะว่าร้านเนี่ยเปิดมากว่า 70 ปี
เจ๊โหงเองนะช่วยอาม่าอากงขายมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ
เจ๊เนี่ยขายมาถึงปัจจุบันจนอายุเจ๊เนี่ย70 กว่าแล้ว
ร้านเจ๊นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องในที่ใส่มาแบบไม่ยั้งล่ะครับ
ชิ้นใหญ่จุกๆดูกันจะๆกันเอาเอง
เมนูหมี่แห้งใส่เครื่องเน้นๆ
เป็นเมนูขึ้นชื่อที่มาแล้วต้องลอง
อย่าลืมปรุงน้ำจิ้มไว้คอยจิ้มกินกับเครื่องในล่ะ
ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้เลยครับตามใจ
นี่ครับ
โอ้ยเส้นหมี่เมนูเด็ด
เส้นหมี่นี่คือแบบจะแยกเป็นเส้นดีมากเลยอะ
ดูลิ้นชิ้นหนาๆกินเข้าไปนี่นุ่มมากตับก็แผ่นใหญ่
เครื่องในของร้านเจ๊เนี่ยก็จะมีทั้งกระเพาะมีลิ้นมีหัวใจมีไส้ตับและปอด
ตามด้วยน้ำซุปนะครับโอ้ยอย่างเชงเลย
ใครชอบกินก๋วยจั๊บก็ดูเอาเองครับ
ให้เครื่องมาแบบแน่นจุกๆจริงๆ
เจ๊ก็ไม่ได้ใส่เครื่องในอย่างเดียวก็ยังมีหมูกรอบหมูชิ้นใส่ลงไปด้วย
ผมขอยกให้ร้านเจ๊คือหนึ่งในดวงใจความอร่อยของผมเลยละครับ
ใครชอบกินเกาเหลาโอ้โหก็เครื่องแน่นอีกแล้ว
ทุกคนครับสักครั้งหนึ่งต้องมาลองร้านเจ๊โง่ให้ได้นะครับ